อาจารย์จั้มสักยันต์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
สักยันต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าจับเข็มแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ยจริงๆจังประมาณปี2550ประมาณ50
อะไรทำให้อาจารย์จั้มหันมาสนใจเรื่องการสักยันต์
ต้องบอกว่าน่าจะเป็นพ่อผม น่าจะเป็นพ่อผม
แรงบันดาลใจ
ถามว่าเป็นแรงบันดาลใจไหมก็มีส่วน ต้องเกิดมาจากความชอบเราด้วย
อ๋อ
ผมเนี่ย พอได้อ่านออกและเขียนได้บ้างตั้งแต่สมัย8 ขวบ
8 ขวบ
พ่อผมคืนนี้
อ่านออกแล้วนะ
ผม อ่านออก
7 ขวบนี่
พออ่านออกบ้าง
เข้าป .1
อ่านออกได้
นะสมัยเมื่อก่อนก็ประมาณนั้น
อ่านออกคืองี้พ่อกับแม่ผมเนี่ยพ่อกับแม่ผมยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
ผมเป็นคนหนองเสือจังหวัดปทุมธานีเป็นคนคลอง11 ตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
อืม อืม
พ่อแม่กันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังทำนาอยู่พ่อแม่ผมเนี่ยมีอาชีพทำนา
อ๋อ
มีอาชีพทำนาแล้วบ้านผมเนี่ยผมมีพี่น้อง4
อ๋อ
คนผมเป็นคนสุดท้องที่เหลือพี่สาว3
อ่า
คน
อืม
ทุกคนยังมีชีวิตอยู่
อืม
แล้วก็พ่อผมเนี่ยพาผมคนนี้พ่อผมกับแม่ผมเนี่ยมีอาชีพทำนา
อืม
แล้วก็พาไปฝากกับหลวงปู่ไฝวัดนพรัตน์ หลวงปู่ไฝ
อืม
หลวงปู่ไฝเนี่ยเขาสอนพระบาลีสอนบาลี
อ๋ออ๋อ
สอนบาลีก็เลยพอได้อ่านออกและเขียนได้บ้าง
อ๋อ
เขาสอนบาลีเขาสอนขอมด้วย
อืม อ๋อ
พออ่านออกและเขียนได้บ้างแล้วพ่อผมเนี่ยคืออยู่กับครูบาอาจารย์
อืม
อยู่กับครูบาอาจารย์ก็พาเราไปนู่นพาเราไปนี่มั่งก็พอแบบเห็นหลวงปู่หลวงตาที่เขียนอักขระ
พ่อเป็นอาจารย์สักไหม
ไม่ได้เป็นครับแต่พ่อผมเนี่ย
อ๋อ
เป็นหมอรักษาต่อกระดูกรักษาเส้นจับทรงจับเส้นเป่าพ่น
อ๋อ อ๋อประมาณนั้น
ครับเป่าพ่นเป่าพ่นเป่าพ่น
อืม
แล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์แล้วก็เหมือนต้องพูดอย่างนี้ว่า เหมือนได้ซึมซับ
อืม
ไม่มากก็น้อย
อืม
พอมาตอนปี47ผมเป็นทหาร ฐานอากาศโยธินรักษาพระองค์
อ่า อืม
กองพันที่2ก็ได้เริ่มเขียนอักขระมั่งอ่านออกเขียนได้บ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็มารู้จักกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนพวรรณ
อ๋อวัดเสนานิมิตเนี่ย
วัดเสนานิมิตรเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนพื้นแถบนู้นเพราะว่าเสนาเนี่ยจากบ้านผมเนี่ยคือบ้านผมเนี่ยอำเภอหนองเสือเนี่ยติดอยู่กับอำเภอหนองแคสระบุรี
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ผ่านไปทางหนองตะโล่ก็ไม่ได้ไกลมาก
อืม
ก็ไปมาหาสู่หลวงพ่อบ้างแล้วก็อยู่ในเกจิคณาจารย์
แล้วใครเป็นคนสอนให้อาจารย์จั้มลงเข็มเป็นครั้งแรก
คือคนที่สอนอาจารย์จั้มลงเข็มเป็นครั้งแรกต้องพูดว่าด้วยความว่าดื้อ
อืม
ไม่มีใครสอนก่อน
อืม
ชอบไง
ชอบ
เห็นหลวงพ่อเห็นอาจารย์
อืม อืม
แต่งเข็มเป็นพอได้เป็นก็ผ่าเข็ม
อืม อืม
ผ่าเข็ม
อืม
เห็นนะเห็นตลอดเห็นนะผ่าเข็มผ่าเข็มแล้วก็ลองสักดูสักเล่นๆ
อืม อืม อืม
แต่สักยันนะ ไม่ได้มีกราฟิกสักยันเลย
สักยันต์เลย
สักยันเลย
ตัวอะไรก่อน
สักครั้งแรกเลย นี่สาบานเดี๋ยวท่านพ่อแก่ได้9 ยอดเลย
เอานะ
ไม่เบี้ยวด้วยแล้ว
เก้ายอดเลย
คนที่สักเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
เหรอ
ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย
เหรอ
ชื่อไอ้บอยอยู่ที่ชัยนาท
เขากล้าให้เราสักเลยเหรอ
เขาก็กล้าให้เราสัก
เราก็กล้าสัก
เราก็กล้าสักผมคิด
เก้ายอดเลยนะ
ผมมั่นใจ
อ๋อ
ผมคิดผมมั่นใจสมัยก่อนเนี่ยใช้หมึกลอตติ้ง
อ่า
หมึกลอตติ้งสัก
มึงเราติ๊ก
หมึกลอตติ้งสัก
อ๋อ
แล้วก็เข็มผ่าเนี่ยคือเข็มผ่าเนี่ยผมเป็นสไตล์เข็มผ่าของสายหลวงปู่นาควัดบ้านแจ้งก็คือสายหลวงพ่อนพวรรณเนี่ยแหละ
อืมอืม
แล้วก็มารู้จักกับ อาจารย์คารวาสตอนนั้นพระอาจารย์เนี่ยคืออาจารย์อ้วน
อืม
ทุกวันนี้อาจารย์อ้วนก็สึกไปแล้ว
อืม
แล้วก็มา รู้จักกับเณรต้นเณรต้นก็สึกไปแล้วอาจารย์ต้นก็สึกไปแล้วแล้วรู้จักกับหลายๆครูบาอาจารย์
อืม
ท่านก็สอนบ้างอะไรบ้างสายพ่อแก่บ้าง
อืม อืมอืม
สายจันยีบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเลยก็ซึมซับ
อืม ยันอะไรที่ทางอาจารย์จั้มสักมากสุด
ที่นี่เหรอส่วนใหญ่ผม จะสักมากสุดก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องพวกการเงินยันจินดามณี
อืม อืม
ยันมีกินไม่รู้สิ้น
อืม
แล้วก็ พวกเกี่ยวกับเรื่องการเงินโชคลาภเสน่ห์ส่วนใหญ่ผมจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเสน่ห์เมตตามหานิยมซะมากกว่า
อืม อะไรที่เน้นการเงินมาก ตัวอักขระยันต์
เพราะว่าอย่างนี้คืออย่างนี้พี่อนุชาต้องพูดอย่างนี้ว่าณปัจจุบันเนี้ย
อืม
คนเราหาที่พึ่ง
อืมอืม
จะพูดอย่างนี้เลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมตกผลึกจากครูบาอาจารย์เงิน
อ่า เงินอืม
เราทำงานทุกวันนี้ที่เหนื่อยเนี่ยหลายๆคนท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกัน
อืม อืม
ทำงานเพื่ออะไร
เพื่อเงินอืม
เงิน มีความสุข
อืม
มีเงินก็มีทุกอย่างต้องพูดอย่างนี้นะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรที่มีเมตตามหาเสน่ห์ไปที่ไหนคนก็รัก
อืม อืม อืม
เมื่อสมัยก่อนสักยันต์แรกๆเมื่อสมัยก่อนอาจารย์สักยันต์คงกระพันทั้งนั้นนะพี่
ใช่
เมื่อสมัย
ยุคเก่ามัน
ต้องพูดอย่างนี้ผมมาสักยันต์ให้กับผู้หญิงเนี่ย
ความชอบ อืม
ตอนปี 2552
อืม
เริ่มอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้เอาแบบจริงๆอาจารย์เริ่มที่จะพอจับเข็มสักนะตอนเป็นทหารตอนปี 47ผมเป็นทหารตอนปี
อืม
47เริ่มที่สักแต่ผู้ชายพวกเพื่อนกัน
อืม
ไม่ได้มีคนพูดไปเลยสักแต่เพื่อนๆกันพวกกันเป็นทหาร
อืม อืม อืม
แล้วก็ คือไม่ได้คิดว่าจะสักให้กับผู้หญิง
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะมาเวนี้ด้วยไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาจารย์ด้วยเพราะเป็นทหารเสร็จปุ๊บออกมาก็มาทำงานป่าไม้อีก
อืมอืมอืม อ่า อ่า
ทำรับราชการป่าไม้ที่เขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองเนี่ย
อืม
5 ปี
อืม
แล้วก็สักไปด้วยทำงานไปด้วยสักไปด้วยทำงานไปด้วย
อืม
แล้วก็มาเริ่มที่จะมา สัก ให้กับผู้หญิงเพราะว่าในพื้นเนี้ยต้องพูดอย่างเงี้ยในพื้นเนี้ยระยอง
อืม
ชลบุรีพัทยาเนี่ยผู้หญิงเยอะ
อ๋อ
ลูกศิษย์ผู้หญิงเยอะทำงานโรงงานเยอะก็เริ่มสักเมตตาลงนะหน้าท้องมั่งสาธิกามั่ง
อืม อืม
ต่อเส้นวาสนามั่งต่อเส้นวาสนาเนี่ยผมได้มาจากหลวงปู่ปัญญาวัดหนองผักหนามชลบุรี
อืม อ๋ออยู่
หลวงปู่ปัญญารักเส้นวาสนา
อ๋ออ๋อ อะไรศาสนานี่นะท่านดัง
ทำเหรียญ
อ๋อ
ทำเหรียญทำเหรียญทำเหรียญท่าน
เออเออ อ่าฮะอ๋อ
ก็ได้ หลายๆหลายๆอย่างก็ผสมผสานกันไป
อืม
บวงสรวงมั่งตั้งศาลบ้างอะไรมั่ง
ทำไม ทำไมระยะหลังผู้หญิงถึงหันมาสักเยอะ
ปัจจุบันนี้ผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปความคิดและนวัตกรรมความคิดของคนอ่ะมันเปลี่ยนไป
อ๋อ อ๋อ
ผู้หญิงมาสักเสร็จแล้วยันเยอะนะ
อ๋ออ๋อ
ลูกศิษย์ผมเนี่ยเดี๋ยวเอางี้พรุ่งนี้ไหว้ครูหลายๆปีมาเนี่ยย้อนหลังก็ไป5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ชายลงทะเบียน 500ไม่ใช่500
อืม
บาทนะประมาณ500คน600คนผู้หญิงของผมเนี่ยลงทะเบียน1,000 กว่า
โอ้
1,700 1,800
อ๋อ
1,900ผู้หญิงเยอะมากกว่าผู้ชายที่นี่
เออ
มาก อาจจะด้วยความคิดเปลี่ยนไปเสริมเมตตาเสริมเสน่ห์เป็นมิ่งขวัญและเป็นกำลังใจ
ส่วน อืม อืม
คือลายสักหรือวัตถุมงคลน่ะบางอย่างเนี่ย เช่นการสักจากคนที่มีปัญหาอาจจะไม่มีปัญหา
อืม
ผมเคยอาศัยนะ
มันช่วยได้ใช่ไหม
เช่นยกตัวอย่าง
เออ
จากคนที่มีปัญหาอาจจะไม่มีปัญหาเช่นบางคนกลัวผี
อืม
บางคนเกี่ยวเรื่องกลัวความมืดกลัวเกี่ยวเรื่องทางด้านจิตวิญญาณกลัวผีบ้างกลัวคุณไสยบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม อืมอืม
สักไปแล้วอ่ะความเชื่อสักไปแล้วสักเสร็จแล้วยันไปแล้วมีพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองกล้าที่จะไปในที่มืดมากขึ้นเพราะว่าคิดว่ามีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองไม่กลัวผีจากคนไม่กล้าเจรจาลงหน้าทองไปลงสาริกาไป
อืม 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 พูดเก่งขึ้น
เพราะมีความเชื่อมั่น
มันอืม
กล้าพูดมากขึ้นกล้าเจรจามากขึ้น
อืม
ประมาณอย่างนี้
อืม
จากบางคนแบบ เป็นคนที่เป็นคน เขาเรียกว่าไงอะ คิด ด้วยความคิด
อืม
คิดอะไรคิดไม่ออก
อืม
ทำอะไรแบบว่าเหมือนทำคอนเทนต์คิดอะไรคิดไม่ออกคือภาษาอีสานมันเปิกมันคิดไม่ออกจากสักยันต์ไปแล้ว
อืม อืม
ครอบครูไปแล้วมีกำลังใจเขาเรียกมีพลังงานบวก
อืม อืม
ก็กล้าที่จะพูดมากขึ้น กล้าพูดมากขึ้นกล้าเจรจามากขึ้นคิดว่าตัวเองทำหนุนดวงแล้วอะไรแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นมิ่งขวัญและเป็นกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
เนี่ยเครื่องรางของขลังวัตถุมงคล
อืม ไอ้นี่มันอาจจะเป็นประเด็นบวกแต่บางคนก็มองเป็นประเด็นลบว่าคนเกเรคนนิสัยไม่ดีพอเข้ามาสักแล้ว มันจะติดความเกเรมากขึ้นนิสัยไม่ดีมากขึ้นไหม
ไม่ล่ะผมคิดว่าอยู่ที่การอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายวิชานั้นๆสำคัญ
เออตรงนี้สำคัญเนาะ อ๋อ
สักแล้วลูกศิษย์ให้มีสติ
เออ
สักแล้วไม่ใช่ว่าเอ้ยสักเอ้ยกูเหนียวเว้ยเห็นตีรันฟันแทงแล้วเข้าไปตาย
เออเออ เออ เออ
เพราะว่าเขาสักเพื่อให้มีสติ
อืม
เขาสักเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ใช่ว่าสักเป็นอันธพาลหัว
อืม อืม
เป็นนักเลงเป็นอะไรไม่ใช่เขาสักเพื่อให้เรามีสติมากขึ้น
อัน อันนี้อาจารย์ จำย้ำลูกศิษย์ไหมได้บอกกล่าวลูกศิษย์ไหมเวลา
ทุกปีทุกปี
อ่า
ผมให้โอวาทผมว่าเอางี้ไม่ใช่โอวาทเดียวผมด่าเลย
อ่า
คือสักไปแล้ว ไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยเขานะ
อ่า
สักไปแล้วไม่เป็นเที่ยวอันธพาลผู้อื่นนะสักแล้วต้องเป็นคนดีนะ
อ่า
สักไปแล้วเรื่องยาเสพติดนะนู่นนี่นั่นนะอะไรนะ
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วยถึงเราจะพูดไปแต่เขาไม่ปฏิบัติก็เท่านั้นเอง
อืม
แต่ผมเน้นย้ำทุกปีเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกๆปีเพราะว่างานพิธีไหว้ครูลูกศิษย์ผมรวมกันแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะน้อยจะมากอย่างน้อย หนึ่งเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจอย่างน้อยเขาได้รับโอวาทจากครูบาอาจารย์เป็นการดำเนินชีวิตบ้าง
อืม
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือ
อืม
ทำอะไรแล้วรู้สึกสบายใจทำอะไรแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่ต้องทำ
อืม อืม
ทำแล้วสบายใจทำ